หน่วยนะอ้าว
เปิดคลิปมาก็ตั้งค่าภาพเลยนะฮะ วันนี้รู้สึกหน่วงมากครับวันที่เล่นวันนี้ฮะ ผมก็เลยมา ตั้งค่าภาพก่อนตีอาวุธนะครับ วันนี้ผมก็กะว่าจะตั้งใจลองตีอาวุธดูนะ ว่าให้มันติดหรือเปล่า
ตรงไหน
245ครับ
ลองว่าราคามาก่อน
พูดว่า
อย่างที่ทุกคนเห็นเหรียญเฟลในตู้เลยฮะ ผมตีไปทั้งหมด 23 ทีแล้ว มันยังไม่ติดเลย
ว่า59
ผมก็เลยกะว่าจะเก็บของไว้ตีทีเดียวสัก
ให้มันเจอ
5 ชุดแล้วกัน ถ้ามีถึง 5 ชุดปุ๊บผมตีปั๊บเลย
ใช่
ทีเดียว 5 ชุดน่าจะติดแหละรอบเนี้ย
เดียว ผมคิดว่าเอ็ม
หลังจากที่ผมเก็บหอมรอมริบนะครับ ก็ได้มาเล่นกิจกรรมประเทศนะฮะ ก่อนที่ผมจะเริ่มเตรียมอาวุธผมก็ได้เก็บหอมรอมริบจนผมเริ่มมีเงิน เริ่มมีนู่นมีนั่น ผมใช้เวลาในการ AFK ค่อนข้างนาน ผมฟาร์ม ไม่ได้มากหรอก แต่ก็ฟาร์มบ้างให้เห็น เล่นกิจกรรมซะเยอะมากกว่าครับ งานที่กิจกรรมที่มีมาเนี่ยทำให้เรามีเงินเก็บได้เลยนะฮะคนดู อย่าไปดูถูกกิจกรรมนะ กิจกรรมหนึ่งก็ 2-3 หมื่น 50,000 ก็มีให้เห็น ผมก็เลยมาเล่นกิจกรรมก่อน หลังจากนั้นผมก็ไปรับ ภารกิจ quest รายวันที่กาลาคาสิโน การตั้งเป้าหมายในครั้งนี้นะฮะ คือผมค่อนข้างมีไฟมากนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมมีแววว่าจะติดกับอาวุธชิ้นนั้นก็คือไม้น้ำตาลนะฮะ คือผมต้องการแค่ไม้น้ำตาลที่มันสามารถหยิบปล้นได้และ handling ของไม้น้ำตาลมันดีกว่าไม้ฟรีที่ประเทศให้แน่นอน ผมก็เลยอยากจะได้วันนี้ energy ผมมาเต็มมากครับ มีไฟมาก เอาจริงๆ พอถึงกาลาคาสิโนนะฮะ ก็มาส่ง quest นะครับ quest ที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็จะเลือก quest ที่เราสามารถทำเสร็จได้ไวที่สุดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บเหล็กเก็บเหมือง ผมก็เลยเลือกที่จะเอาเหล็กกับเหมืองต่อนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปตกปลามาแล้ว หลังจากรับ quest เสร็จนะฮะ ผมก็เลือกที่จะมาทำเหล็กก่อนนะครับ เพราะเหล็กมันอยู่ใกล้ที่สุด แล้วผมก็จะวนออกไปทางนอกเมือง แล้วก็ทำจาก ทำเหมืองเสร็จผมก็จะได้กลับเข้าเมืองต่อนะฮะ มันก็จะได้ง่ายและว่องไว ประมาณนั้นนะฮะ เริ่มจากเหล็กก่อนเลยละกัน หลังจากที่ผมทำเหมืองทำเหล็กเสร็จผมก็ได้มาส่ง quest นะครับ แล้วบังเอิญมีตู้ไฟขึ้นมาพอดี ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นตู้ไฟต่อนะฮะ โหมันซ่อมยากเหลือเกินว่ะ ยกได้ช่วย สไลด์ออก มาสิมา พี่สาวมา นี่ผมวิ่งอยู่ที่เนิน เข้ามาสิ เข้ามาโลด อันแน่ ล่อ มันอยู่หลังเสาล่อมาหลังเสาตาย โอ้มีคนมาเพิ่มอีก ไม่ไหวไม่ไหว อะไรอ่ะโอ้มีด มาพี่มา หมุนตายไม่ตาย ลงมาคนเดียวเหรอมีคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเว้ย ขอเกาะตัวมันแล้วกัน เออ ผมไม่โดน มาเพิ่มอีก ซ่อมก่อนดีกว่ามั้ง ตายเฮ้อ
ตาย
หลังจากนั้นผมก็ได้พยายามซ่อมนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมา ล้วงข้างหลังผมนะ ผมก็ภาวะพะวงให้โลกเลยช็อตนี้ โลกมากช็อตเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาแทงข้างหลังเราหรือเปล่า ตอนนี้คือกลัวคนอื่นมาเพิ่มมากฮะ แล้วผมก็กลัวเขาแทงผมด้วย ผมก็ยังโลกอยู่นะ อันนี้คือเขารอซ้ำผม แล้วผมก็ไม่ใช่ ตัวเขาซ้ำ ฮะ โอ้ยฟรีอีกแล้ว อุ้ยขึ้นไม้มาจะคุ้มไหมวะเนี่ยตีใครไม่ค่อยตายเลยเว้ย หลังจากจบตู้ไฟเมื่อวานนะฮะผมก็เลยเข้ามา FK นะครับวันนี้ก็ FK ออกจาก FK ก่อนเลยอย่างแรก วันนี้ผมมีภารกิจให้กับตัวเองคือผมจะจกปูนกับสายไฟ ทำภารกิจนะฮะทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เลย เพื่อที่จะทำภารกิจไปด้วยแล้วก็เอาปูนกับสายไฟตรงนี้ไปทำเป็นของชุดใหญ่ที่เราจะตีทั้งหมด5ชุดเนาะ ที่ตั้งใจไว้นะฮะ5ชุดก็เลยกล่าวว่า ทำสายไฟก่อนแล้วกันเริ่มจากสายไฟก่อนเลยมันจะได้ทำให้เสร็จเป็นภารกิจเพราะภารกิจของสายไฟค่อนข้างเยอะที่สุดฮะ20 เส้น สำหรับผมการจกสายไฟคืองานที่ยากมากฮะเพราะว่าหนึ่งเลยผมไม่ค่อยรู้จุดในเมืองนะ ในเมืองคือผมไม่รู้ว่าตู้ไหนจกได้จกไม่ได้ก็เลยมีความล่าช้ามากกว่าปูนมากๆเก็บสายไฟเซตแรกกัน เซตแรกก็ได้มาทั้งหมดกี่เส้น โอ้ย8 เส้น มีของเก่านิดหน่อยถือว่าไม่รวมกันแล้วกันนะ ไป ระหว่างที่ผมกำลังหาตู้ไฟนะครับบังเอิญมีซ่อมไฟขึ้นมาให้ผมได้เล่นผมก็เลยเลือกที่จะไปเล่นซ่อมไฟก่อนนะฮะขำๆนะเพราะว่าผม ไม่ได้เอาสายไฟติดตัวมาด้วยเอามาแค่ครีมเนาะถ้าผมโดนก็คงจะโดนก็แค่ครีมอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยรู้สึกเสียดายเท่าไหร่ ก็เลยไปเล่นตู้ไฟก่อน แล้วรอบนี้ผมก็รู้สึกว่ามันง่ายเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่มีคนมาตีแย่งกับเรานะฮะเราก็เลยทำได้แบบสบายๆ ตรงนี้มันจะมีคนปะวะอุ้ยมีคนว่า มีคนมาก่อนเราแล้วอ่ะ2 คนด้วยคือเขาไม่ตีกันหรอหรือว่ารอซ่อมก่อน ขออนุญาตใส่เกราะตัวนึงเลยแล้วกันตอนเนี้ยรอบเนี้ย นี่เขาตีกันอยู่ อึ๊บ หลบ สวย เขาฆ่าเราตัวหนึ่งแล้วเหลือ1-1มาสิวัดเชิงกันมาเลย เอาดิ เรียบร้อย ขอดูหน่อยสิมีอะไรบ้าง หูยเงินเงินเงิน มีไหม หัวใจปล้นไม่ได้อะเนาะ โอเคหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่โดนพี่ไม่ได้เอาใหม่707พี่707
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้พี่ชายพกตังค์เยอะเกิน
โหลพี่ชาย
707ครับพี่
อัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ครับ <laughs> อัดอยู่ฮะอัดอยู่
ผมดูช่องพี่ตลอดเวลากินข้าวอะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ไว้จะได้ออกช่องนะออกช่องนั้นเนี่ยรู้ป่ะ
FC โอ้ผมพลาดเมื่อกี้เนี่ย
กดติดตามยังเนี่ย
กดแล้ว
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ที่นี่
<laughs> ใช่ FC ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะคนที่อยู่ในเมืองสามารถทักทายได้นะฮะ ผมค่อนข้างรู้สึกดีใจนะผมไม่รู้สึกเกรงนะเวลาโดนทักในเมืองอะ แต่ก็เกรงแหละแต่ว่าก็ มันเหมือนกับว่าเราได้การันตีว่ามีคนเคยดูคลิปเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีไปอีกแบบนะฮะ ขออย่าถี่นะแต่ว่าได้ฮะไม่ว่ากัน หลังจากที่จกสายไฟมา อย่างยาวนานนะฮะคือในตัวผมน่ะตอนนี้นะสายไฟเยอะมาก
ตรงไหนของ AFK อ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีตลอถึงไล่นึกว่ามีอุ้ม
ลง
โอเค
ลงมาซ้าย
ก็ตื่นเต้นฮะเพราะว่าไม่ได้โดนตลอไล่นานมาก
ได้ครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว
มากๆเลยแหละ อ้าว หลุดกันง่ายๆอย่างนี้เลย โอเค ไว้รอบหน้าเอาใหม่
น่าสนใจไหมคะ
เหมือนจะโดนอีกแล้วเนี่ยโอ้
พี่ พี่บอกว่าเป็นรถอะไรอ่ะ
รถกล้วย
ฮะ
กาชารอบที่แล้วที่เขาเปลี่ยนโมเดลใหม่เป็นรถยาวๆอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั่งได้กี่คนอ่ะ
มันนั่งได้สองเอง
พี่กินมีรถสี่หรือเปล่า
ผิดหวังอะไม่เห็นชื่อ
รถมันยาวเกินเว้ย ที่ตูดมันพ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยยังตามอยู่เหรอ เฮ้ยนึกว่าหลุดแล้วยังตามอีกเหรอ หลุดแล้วเยี่ยมเลย เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน เยอะแยะไปหมดเลยในตัว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ส่ง quest ก่อนสิ โอเค quest ต่อไปเลย ผมก็เลือกที่มาตกปลาต่อนะฮะ quest ต่อไปที่ผมเลือกตอนแรกผมใช้กล่องซ่อมผมก็ได้ซ่อมรถตัวเองจนครบ10รอบไปแล้ว จนเสร็จนะฮะแล้วก็มาทำตกปลาต่อ ส่ง quest กัน ก็หลังจากที่ส่ง quest เสร็จนะฮะผมก็ได้มาเล่นกิจกรรมล่าค่าหัวนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้มาก คนที่โดนล่าคือบิ๊กโจ๊กนะฮะของทุกคนที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละฮะใช่คนเดียวกัน ใจเย็นครับ เออ ยังไม่ได้โชว์ลวดลายเลยตายซะแล้วโอ้โหเสียดายว่ะ ใครตีตีดูไม่ออกว่าใครตีเลยโอ้แย่แย่แย่
จะตายจริง
บอกเขาล้มไง
อ๋อ ฮัลโหลครับค่า AD 3,000ครับ
ให้เป็น AED เลยได้ไหม
ไม่ได้ครับรับแต่เงินสดครับ
โอ้ไม่มีตังค์ผมเพิ่งมาเองเรียกอะไรฮะ
โอ้ มาจ่อยผมแล้วครับต้องมาจ่อยผมนะผมจำหน้าแล้วนะผมถ่ายก่อน
ใช่เหรออันนี้คือ
เอางี้เอางี้เอางี้
ฮะ
เอางี้เอางี้
ยังไง
เห็น emote ท่าสี่ไหม
ท่าสี่
ท่าสามแล้วกันถ้าไอ emote เต้นท่าสามอ่ะ
อ่าฮะ สตีลมอไซค์เนี่ยเหรอ
ไหนนะ
สตาร์ทมอไซค์เนี่ยเหรอจะ
เฮ้ย ไม่ใช่ emote dance น่ะ emote dance ท่าสาม
อ๋อโอเค หมดนั้นเนี่ยโอเคเอายัง
อ่ะกดกดกด
อ่าฮะ
แล้วบอกว่าขอบคุณครับพี่ยี่หวา
ขอบคุณครับพี่ยี่หวา
โอเคโอเค
ลูกหนูปั่นเท่านี้นะคะ
เออ ไม่เป็นไรฮะ โห ต้องเต้นว่ะรอบนี้ รอบหน้าเจอกันนี่จะให้ทำอะไรเนี่ยวิดพื้นมั้ง หลังจากนั้นผมก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเลือกเสื้อผ้าดีๆใส่สักตัวหนึ่งสักชุดหนึ่งก็ยังดีรอบนี้ อุ้ยเรามีสง่าราศีแก๊งใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยแต่โอ้เท่จัด ไป เอาล่ะหนุ่มเมืองร้อนกางเกงขาสั้นเสื้อแขนยาวกันแดดฮะ ระบายความร้อนที่ขากางเกงแล้วกัน <laughs> หลังจากนั้นผมก็มาจกปูนนะฮะเพราะว่าเราได้ทำภารกิจปูนต่อนะ จะได้ครบให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ จะได้ขึ้นอาวุธสักทีหนึ่ง หลังจากที่เราทำปูนสายไฟจนเสร็จนะฮะส่ง quest จนเสร็จสรรพแล้วถึงเวลาที่เรารอคอย ก็อีหลอบเดิมครับผมเข้ามาเปิดกล่อง AFK เพื่อเราจะได้ทำเจดทำของต่างๆนะแล้วก็เอามาตีอาวุธกัน
ไม่ซื้อละ
ตอนเนี้ย
มาเช็คดวงก่อนตีอาวุธ
ห้า
เสร็จไปเบ้ลองดูซิว่าจะติดหรือเปล่า มา สวยดวงมาว่ะ ดวงมาว่ะ ทีที่สอง เฮ้ย ตีอะไรก็ติดอย่างนี้แสดงว่าติดร้อยนะวันนี้ ชุบก่อนแล้วกัน อ้าว ไม่ให้ AD คืนด้วย รู้ว่าอันนึงมัน 4,500 เลยอ่ะมันแพงนะ มา สองทีก่อน มา เวลาที่เรารอคอยมาแล้ว สักหน่อยเถอะขอละนะจ๊ะ ติดให้ผมหน่อยเถอะนะ
ขายกันจ้าใครมาเพชรขาวครับ
สองทีแรกก่อนขอสองทีของทีนี้ก่อนเลยติดเลย
พี่ชายพี่ชาย
โอ้ อีกทีนึง ติดให้มันจบไป จะได้ไม่ต้องพยายามกับเรื่องไม้แล้วขอหน่อยขอหน่อยเว้ย สองทีไม่เป็นไรเราถือว่าเราลองเชิงไง ทีที่สามมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
พี่ออน
สักนิดนะขอร้องล่ะ <laughs> ไม่ติดนี่เหนื่อยแน่เลย มาโอ้ อะไรกันเนี่ย ทีที่สี่ไป มา ติด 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 โอ้ ทีที่ห้ามา หมดแล้วหมดเลยนะติดทีนี้แล้วนะ ขอร้องละ ขอร้องละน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 ะติดเถอะติดเถอะขอร้องติดเถอะติดเถอะ โอ้ หมดตัว หมดเนื้อหมดตัวจริงๆ ไม่ติดก็ไม่ติด ผมตีไม้จากดูจากเหรียญคอยเฟลนะฮะผมตีไป29ทีแล้วอะ เฉพาะไม้น้ำตาลนะ หมดไฟ เฮ้ยเราอาจจะไม่ได้ตี อันนี้ติดแต่ว่าเราจะตีปืนติดใช่เราไปตีปืนกันต่อเลยงั้นน่ะ มา ของครบแล้ว ตีไม้ไม่ได้ก็ตีปืนนี่แหละ ติด ติดไปจบจบ โอ้ เฮ้ย ขาดเหล็ก เปิดเหล็ก มา
ขายเงินแดงเลข8ครับ
ต่อ
คนไหนครับ
ติด
คนไหนขายเลทแปด
ติดไปจบจบเลยบวกหนึ่งก็ได้บวก ตีบวกหนึ่งก็ได้โอ้ สรุปวันนี้ตีอะไรไม่ติดเลยเว้ย โอ้ขาดปูละหมดแล้วด้วย หมดตัวจริงๆ พอ เก็บของละ
ใครมีเหล็กขายไหมครับ
ไม่มีแล้วไม่มี
คลิปนี้ก็ค่อนข้างงอม มากๆเลยไฟฟาร์มผมเริ่ม มอดแล้วอ่ะผมเริ่มไม่มีแรงจะฟาร์มแล้วผมตีไปเยอะมาก แค่วอก็50ปืนบวกหนึ่งก็ เกิน50แน่ๆผมมั่นใจผมตีปืนบวกหนึ่งไปเกิน50แล้วอ่ะ เมื่อก่อนผมมีเงินเท่าไหร่ผมถมกับปืนหมดเลยเพราะผมชอบปืนมากผมอยากเล่นปืนมา มากๆเลย ก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยละกันครับผม ตอนนี้มัน ค่อนข้าง มอดจริงๆฮะไฟตอนเนี้ย ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมกันแล้วกันฮะในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ฝากด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ การคอมเมนต์พูดคุยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิป ต่างๆ พัฒนาการของตัวละคร Mhao ตัวนี้ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่า จะเริ่มเป็นยังไงต่อไปอะไรในอนาคตในข้างหน้านะฮะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ชายสวัสดี